สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟ ทักษอรทำบุญครบ หนึ่งร้อย วันให้คุณพ่ออนุสรณ์ด้านนนกุลเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว โดยนางเอกสาวได้โพสต์ภาพบรรยากาศ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้เพียงสั้นๆว่าทำบุญครบ หนึ่งร้อย วันคุณตาที่รัก ความคิดถึงยังคงอยู่ในหัวใจเสมอไปสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ยังคงระลึกถึงคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญอยู่เสมอ หลังจากที่คุณพ่อได้เข้ารับการรักษาตัวป่วยด้วยโรคมะเร็งมาพักใหญ่ ก่อนจะจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ เจ็ด มกราคม แอฟได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอฟ ทักษอร รวมเฟรมกับลูกสาวน้องปีใหม่ และสมาชิกครอบครัว รวมถึงผู้จัดการส่วนตัวของแอฟ และยังมีคนสนิทอย่างนนชานนท์สันตินธรกุล หรือนนกุล ก็ได้เดินทางเข้ามาร่วมทำบุญครบ หนึ่งร้อย วัน ให้กับคุณพ่ออนุสรณ์ โดยพิธีได้ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบรรยากาศพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้เพียงสั้นๆว่า ทำบุญครบ หนึ่งร้อย วันคุณตาที่รัก ซึ่งหลังจากที่แอฟได้เผยภาพดังกล่าวออกไป เพื่อนเพื่อนพี่น้องร่วมวงการบันเทิง ตลอดจนแฟนคลับที่ติดตาม ก็ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้นางเอกสาวอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ